Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
ใครถูกคุณดึงดูดเข้ามาเรามาดูดวงกันนะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับ ใครที่ยังโสดๆอยู่ก็สามารถเล่นคลิปนี้ได้นะครับส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็สามารถเล่นคลิปนี้เพื่อเช็คเรตติ้งได้เช่นกันเรามาดูกันซิว่าเสน่ห์ของคุณนะคืออะไรตัวตนของคุณมีดีอะไรยังไงแล้วมาทำให้ใครเนี่ยถูกคุณดึงดูดเข้ามาตาม topic ของเรานะใครถูกคุณดึงดูดเข้ามานึกถึงตัวเองแล้วเลือกไพ่ ข้างหน้าเพื่อนๆจะมีไพ่ทั้งหมด3ใบเป็นตัวแทนของไพ่3กองนะครับให้เพื่อนๆได้เลือกนะลองนึกถึงตัวเองนะครับแล้วมองภาพดีๆ นะครับภาพไหนโดนใจดึงดูดสายตาก็เลือกไพ่ใบนั้นนะครับ กองที่1นะเป็นกองเรือนะครับ กองที่2นะครับเป็นกองม้า และกองที่3นะครับเป็นกองบิชอปนะให้เพื่อนๆเนี่ยกดที่ time stamp เพื่อรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ สวัสดีชาวกองที่1กองเรือนะครับใครถูกคุณดึงดูดเข้ามาเรามาดูกันสินะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับดูไพ่ที่เพื่อนเลือกสิไพ่ที่เพื่อนเลือกเป็นไพ่ The World นะครับไพ่ The World เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับ โลกใบนี้นะเกี่ยวข้องกับชาวต่างประเทศต่างชาติก็ได้เกี่ยวข้องกับภาษาเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างกันแล้วว่าเขาอาจจะเป็นคนทางไกลเป็นคนอยู่ไกลหรือว่าเป็นคนที่มีความแตกต่างกันทางเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์นะครับอาจจะเป็นสีผิวนะถิ่นที่อยู่ถิ่นกำเนิดอะไรแบบนี้บางคนเป็นคนต่างจังหวัดแต่บางคนดึงดูดคนต่างประเทศต่างชาติเข้ามาก็ได้เช่นกันนะครับ นั้นชาวกองนี้เนี่ยเอกลักษณ์ เรื่องหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะฝึกเอาไว้นะเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งนะก็คือทักษะด้านภาษาแต่ว่าให้ฝึกแบบ ไม่เครียดอะฝึกแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยคืออยากเรียนก็เรียนอยากรู้ก็รู้ตรงนี้เป็นต้นนะครับ นะคุณก็มีความสุขกับการเรียนการรู้นะคุณจะดึงดูดชาวต่างประเทศต่างชาติเข้ามาได้ดีเลยทีเดียวขอดูซิอะไรที่เป็นพลังงานของคุณนะครับ5เหรียญนะ7ถ้วยนะครับ2เหรียญนะ2เหรียญดูเน้นความแตกต่างเนาะ3ถ้วยคุณเป็นคนพูดเก่งคุยสนุกนะฐานชีวิตของคุณในชีวิตวัยเด็กของคุณอาจจะเป็นคนที่แบบยากลำบากต้องเติบโตมาด้วยความยากลำบากนะต้องเก็บหอมรอมริบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวคุณเนี่ย ยังคงเป็นคนที่โฟกัสด้านดีๆของชีวิตเป็นคนที่มองโลกในด้านบวกแล้วก็รู้จักจับความหวังตลอดเวลามีความหวังกับชีวิตตลอดเวลา นะตัวคุณจะมีความแตกต่างจากคนที่คุณเข้าสังคมอยู่ด้วยแต่คุณสามารถพูดกับพวกเขาได้อย่าง blend in อย่างเป็นกันเอง เนื่องจากว่าคุณยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีเวลาเห็นเรา ไม่มีอะไรเวลาเห็นคนอื่นเขามีอะไรเนี่ยคุณจะไม่ได้อิจฉาแต่คุณจะยินดีเมื่อเขาได้ดีแล้วพอตอนคุณยินดีเมื่อเขาได้ดีซ้ำๆเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยได้ดีเป็นคุณในวันนี้ไง นะยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าเขารวยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเราเองก็เกิดมาลำบากลำบนนะยังไม่รวยพอเรายินดีกับคนอื่นไปเรื่อยๆปุ๊บคุณจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิต โดยที่บางทีคุณก็ไม่รู้ตัวนะ สมมติคุณชอบแฟนหุ่นแบบนี้อยากได้คนหุ่นแบบนี้แต่คนนั้นก็แบบมีเจ้าของไปแล้วเราก็ยินดีกับเจ้าของของเขาด้วย สักพักหนึ่งจักรวาลก็จะส่งสิ่งที่ดีกว่าหรือเท่าเทียมกันมาให้คุณนะครับ บรรยากาศของคุณมันเป็นบรรยากาศที่แบบรายล้อมไปด้วยความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีการสรรเสริญอะไรอย่างเงี้ย นะ มันทำให้คนรักคุณชอบคุณจังเลยนะ เรามาดูกันสินะครับว่าแล้วยังไงอะไรต่อนะใครนะถูกคุณดึงดูดเข้ามานะครับ10ไม้9ไม้9ดาบ ราชินีนะราชินีถ้วย ลักษณะของชาวกองนี้ที่คุณดึงดูดเข้ามานะครับก็จะเป็นลักษณะของคนที่ทำงานเก่งทำงานหนักนะครับเป็นคนที่เก่งงานเก่งเงินเก่งเรื่องคนนะครับทำงานหนักมากเลยเป็นคนที่ workaholic ค่อนข้างจะคิดเครียดเป็นคนที่มีความคิดมากเขาจะค่อนข้างเซนซิทีฟหน่อยคือได้ยินอะไรแล้วกลับ เอาไปเก็บเอาไปคิดอยู่คนเดียวนะอันนี้จะเป็นลักษณะด้านลบของเขานะ <laughs> คือขี้ใจน้อยอะไรอย่างนี้ไปหน่อยเนาะ แล้วก็เป็นคนที่แบบคิดมากบางครั้งแบบ จุกจิกจู้จี้นิดนึง นะอันนี้ <laughs> เราก็ทายแต่ด้านลบเขาเนาะแต่ด้านดีของเขาคือเป็นคนที่อบอ้อมอารีนะค่อนข้างจะเป็นห่วงคนรอบข้าง นะมันเป็นอีกคุณสมบัติด้านหนึ่งด้านสว่างของเขาอะความเป็นห่วง นะการเป็นคนที่เฝ้าสังเกตคนอื่นนะการเป็นคนที่เก็บรายละเอียด เขาจะจำได้ดีเลยว่าใครแบบมีรายละเอียดอะไรในชีวิตเขามีอะไรดีๆสร้างอะไรดีๆให้กับชีวิตเขาเขาเป็นคนที่จำดีเป็นคนที่ความจำแม่น นี่คือลักษณะของเขา ทีนี้เรามาดูกันสินะครับว่าแล้ว นะเขาจะออก action อะไรต่อนะหลังจากที่เขาถูกดึงดูดเข้ามาแล้ว เดี๋ยวพี่เข้มลืมถามไปคำถามหนึ่ง เขามักจะเกี่ยวข้องอะไรกับเรา Ace of Wands นะครับ Page of Wands นะ Hermit แล้วก็ Tower อาจจะเป็นคนที่เคยทะเลาะกันเนาะเคยมีประเด็นบางคนเนี่ยถึงมีปากเสียงกันนะครับ Hermit เนี่ย Page of Wands นะเด็กถือไม้นะแล้วก็หนึ่งไม้ลักษณะนี้ก็คือเป็นคนที่แบบเคยคุยกันอะไรเงี้ยบางทีความคิดเห็นอาจจะมีความแตกต่างกันได้ในช่วงแรกๆนะ เป็นพลังงานใหม่ หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักเขามาก่อนแต่จะเป็นคนที่เข้ามาใหม่ในชีวิตได้นะครับหรือใครบางคนรู้สึกว่าเอ๊ะฉันคล้ายกับคนนี้แต่ว่าเขารู้จักเขามานานแล้วนิสัยเนี้ย ก็อาจจะเป็นเขาก็ได้แต่ถ้าบางคนยังนึกไม่ออกไม่ต้องตกใจเพราะไพ่บอกถึงพลังงานใหม่ นะครับ เขาจะเข้ามาจีบนะจะมีการเข้ามาจะมีการออก action จะมีการเข้ามาพูดคุย นะคล้ายๆจะเข้ามาจีบนั่นแหละเข้ามาพูดคุยเข้ามาจีบเข้ามาหยอด นะอาจจะไม่ใช่การบอกรักตรงๆแต่จะมีการเข้ามาคุยเข้ามาเดินหน้าความสัมพันธ์แน่นอน นะครับ ไพ่หนึ่งถ้วยนะเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของความรักจุดเริ่มต้นของอะไรดีๆหนึ่งถ้วยกับหนึ่งดาบ นะมีการออก action นะมีการเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์มีการเริ่มต้นแน่นอน ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะดูซิว่าอะไรยังไง ราศีมังกรของเรากับเขาเด่นนะ ดาวอังคารค่อนข้างเด่น ภพที่6ภพอรินะอาจจะมีความคิดเห็นตรงข้ามกันหรือไม่ก็เจอกันเกี่ยวกับเรื่องการงานมีการโต้เถียงกันหรือในแวดวงการทำงานอะไรแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ มีไพ่ The World อยู่ตรงนี้นะดาวเสาร์เด่นเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่2กองม้านะครับ topic วันนี้ก็คือใครถูกคุณดึงดูดเข้ามาเรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับดูไพ่ที่เพื่อนเลือกสิเป็นไพ่ The Wheel of Fortune นะครับลักษณะของชาวกองนี้จะมีโชคมีโชคลาภนะครับโชคดีนะครับแล้วก็ The Wheel of Fortune เนี่ยก็ยังเป็นไพ่ที่มีพลังงานของดาวพฤหัสดาวพฤหัสเป็นครูนะครับความเป็นผู้ใหญ่ความมีวุฒิภาวะความเป็นครูความเป็นคนที่มีปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสนะครับ ดังนั้นเราก็จะมีลักษณะประมาณนี้แล้วก็จะดึงดูดความประมาณนี้เข้ามาในชีวิตของเราด้วยเช่นกันนะครับนะหนึ่งคือมีวุฒิภาวะใช่ไหมสองคือมีความเป็นครูมีความรู้นะครับมีปัญญาที่บริสุทธิ์นะเรามาดูกันนะว่าอะไรเป็นพลังงานของคุณบ้าง ขอส่องพลังงานของชาวกองนี้หน่อยสิ Five of Swords กับ5ดาบ Ten of Wands นะครับ10ไม้ Ace of Wands นะครับ1ไม้แล้วก็ Five of Pentacles 5เหรียญนะครับลักษณะของชาวกองนี้คุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวของตัวเองสูงมากบางคนอาจจะมองคุณว่าแบบเป็นคนดื้อๆเป็นคนที่แบบหัวดื้อหัวแข็งแต่ คุณก็มีความเป็นตัวของตัวเองคุณก็พิสูจน์แล้วว่าการทำงานหนักมันทำให้คุณประสบความสำเร็จนะตัวชาวกองนี้จะชอบทำงานหนักมากเลยระวังเรื่อง workaholic นะอาจจะเป็นแบบสำหรับบางคนที่นั่งทำงานเนาะจะเป็นออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ยตึงคอบ่าไหล่อะไรเงี้ยต้องระวังให้ดีนะดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็อย่าลืมลุกขึ้นมานะบิดตัวซ้ายบิดตัวขวาทุกๆครึ่งชั่วโมงนะ หรือทุกๆครั้งที่คุณนึกออกก็ได้นะไม่จำเป็นต้องครึ่งชั่วโมงหรอก นะก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง3ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าลืมลุกขึ้นมาบิดบ้างนะครับเป็นคนยุกยิกก็ดีมันทำให้ลดนะการเป็นออฟฟิศซินโดรมลงได้บ้างนะเพราะว่าการอยู่ท่าเดิมนานๆเนี่ยก็จะไม่ดีกับชีวิตนะ Ace of Wands นะครับเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะเป็นคนที่มี passion หยิบจับงานอะไรมาทำคุณจะมีไฟ มี passion กับสิ่งนั้นๆเสมอๆนะครับ นะแล้วก็เป็นคนที่แบบรู้จักช่วยเหลือคนอื่นนะเป็นด้านดีของไพ่5เหรียญคือเป็นคนที่รู้จักการช่วยเหลือคนอื่นกระเตงคนรอบข้าง ไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับแต่มักจะเป็นทีมแบกอ่ะหลายคนก็คือแบกเหนื่อย <laughs> นะ เรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะที่ ถูกคุณดึงดูดเข้ามาขอส่องพลังงานของเขาหน่อยนะครับ6เหรียญนะครับมี The Wheel นะ The Wheel กับ The Wheel นะ8เหรียญนะครับแล้วก็ The Sun ลักษณะของเขาเป็นคนที่แบบมีความสุข มีความสนุกสนานดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสเด่นมีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่โตแล้วมีวุฒิภาวะนะบางทีอายุอาจจะเท่ากันหรือว่าสูงกว่าอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ยังมีความร่าเริงและพลังงานล้นเหลือเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานเขาเป็นคนที่ชอบสร้างสรรค์เป็นคนที่ชอบทำผลงาน นะทำงานเดิมๆซ้ำๆโดยไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยไม่เบื่อเนาะเป็นคนที่ชอบอะไรซ้ำๆเนาะคนเนี้ย9เหรียญเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่แบบมีความนิ่ง มีความมั่งคั่งนะ รายล้อมไปด้วยเหรียญมั่งคั่งแล้วก็ energy ของเขาเนี่ยบ่งบอกชัดเจนว่าโสด นะหนึ่งคือเป็นคนโสดนะครับมีอาจจะค่อนข้างมีอายุนิดนึงหรือว่ามีวุฒิภาวะนิดนึงอย่างน้อยอายุก็ต้องเท่ากันหรือมากกว่าใช่ไหมแล้วก็ลักษณะของเขาก็คือ ฉลาดนะครับฉลาดมีวุฒิภาวะนะครับ ถามว่าในมุมความเป็นเด็กมีไหมก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้เด็กเนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่มีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้ใหญ่โตแล้วก็พลังงานล้นเหลือชอบทำงานเหมือนกัน นะ แล้วเรากับเขามักจะรู้จักกันยังไงรู้จักกันทางไหนนี่ ราชินีไม้นะครับ5 วะ3เหรียญนะ6ดาบแล้วก็เดวิล โอ้ลักษณะของเขากับเราเนี่ยอาจจะเคยมีการคุยกันมาก่อนนะเจอกันในแวดวงวิชาการโรงเรียนนะครับหรือว่าห้องวิชาการต่างๆนะมีการพูดคุยกันมีการ brainstorming มีการปรึกษากันหรืออาจจะเป็นการพูดกันในเชิงวิชาการสำหรับใครที่แบบทำงานในสายวิชาการต่างๆเป็นครูบาอาจารย์มหาลัยที่ต้องทำวิจัย นะครับอาจจะมีการพบปะพบเจออาจจะมีการพูดคุยอาจจะมีการถามเพื่อ ให้ได้รายละเอียดของงานถามเพื่อให้มันรู้ว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับแต่การถามกันในเชิงวิชาการบางครั้งก็โหดอยู่เหมือนกันเนาะเพราะเขาต้องหาจุดบกพร่องของกันและกันให้ได้ นั่นแหละคือการทำงานของวิทยาศาสตร์เนาะ แล้วก็6ดาบนะครับนี่ลักษณะของ6ดาบแต่จริงๆแล้วลึกๆเขาแอบช่วยเราอยู่ นะด้วยความหลงไหล เดวิล นะครับอันนี้เป็น energy ประมาณนี้ที่ทำให้เจอกัน แล้วจะออก action อะไรล่ะคนนี้นะ Seven of Pentacles Page of Wands นะครับ Eight of Cups แล้วก็ Ace of Swords นะ action ที่เขาจะออกจะเป็นการเฝ้าดูนะ มีไพ่ Page of Wands ลักษณะคืออาจจะมีการเริ่มมาทักทาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ได้เล่นด้วย หรือว่าไม่ได้ทักทายกลับ หรือไม่ได้มีการคุยกันด้วยเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นการนิ่งๆเงียบๆกันไป นะครับ เพราะว่าคนคนนี้เขาก็ไม่กล้าลุกแรงนะ มันก็เลยต่างคนต่างไม่กล้าลุกเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าที่การงานก็ได้ อาจจะเป็นเพราะว่างานเขางานเราอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าลึกๆแล้วก็คือยังไม่ได้ตัดใจนะยังอยากรู้สึกดีๆกับเราอยู่นะ ดาวพฤหัสของคุณกับเขาอะเด่นนะ ดาวอาทิตย์ของเขาเด่น ระหว่างเรามีอะไรเด่นอีกบ้างราศีกรกฎเด่นนะ ดาวจันทร์เด่น แล้วก็ภพที่5ภพปุตตะปุตตะยังเป็นเรื่องของความเป็นเด็กเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะ โอเคครบถ้วนแล้วเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะ สวัสดีด้วยครับ ใครถูกคุณดึงดูดเข้ามาสวัสดีชาวกองที่3กองที่3ของเราเป็นกองบิชอปนะครับไพ่ที่เพื่อนเลือกเป็นไพ่ Eight of Coins นะเรามาดูสิชาวกองนี้นะครับชาวกองนี้เนี่ยตัวคุณเป็นคนขยันนะเป็นคนที่แบบฉลาดแล้วก็รู้จักเรียนรู้ในการทำซ้ำนะครับยิ่งคุณทำซ้ำเรื่องอะไรใดๆก็ตามคุณจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นมากมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะลองสังเกตตัวเองดูและที่สำคัญคือ คุณจะดึงดูดคนที่มี ลักษณะ นิสัยนะ หรือว่าแนวทางการดำเนินชีวิตประมาณนี้เข้ามาด้วยคือตัวของเขาเองก็จะเป็นคนที่ ทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆจนเชี่ยวชาญ ดังนั้นคุณจะมีความเชี่ยวชาญนะครับดึงดูดคนที่เชี่ยวชาญเข้ามา คุณกับเขาอาจจะเชี่ยวชาญในสิ่งเดียวกันหรือเชี่ยวชาญเฉพาะอย่างเหมือนกันก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอะไรที่เชี่ยวชาญใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเรากันก่อนสิมีอะไรที่เป็นพลังงานของเรานะขอส่องพลังงานของคุณหน่อยสินะครับ Tower นะ Three of Pentacles นะครับ3เหรียญนะ Strength ครับ แล้วก็ Ace of Swords ครับ1ดาบลักษณะของชาวกองนี้ตัวคุณเป็นคนที่แบบพูดจริงทำจริงเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแรงนะครับเก่งเรื่องพละกำลังนะครับพละศึกษาต่างๆนะครับร่างกายของคุณคุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องร่างกายที่ปรึกษาฟิตเนสหรืออะไรก็ได้แต่ว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของคุณนะอาจจะเยอะหรือว่าพลุ่งพล่านในช่วงนี้ดังนั้นคุณจะมีความเกรี้ยวกราดเป็นคนที่ดุให้ระวังเรื่องการควบคุมอารมณ์นะไพ่ Tower ปรากฏเป็นใบแรกนะครับ แล้วก็มี Strength อยู่ตรงนี้เนาะก็เลยอาจจะต้องระวังเรื่องการควบคุมอารมณ์ใช่ไหมเทสโทสเตอโรนกำลังหลั่งโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยจะมีความแบบว่า ดุหรือว่าเกรี้ยวกราดเป็นพิเศษนะ แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของการให้คำปรึกษาในเรื่องของการออกกำลังกายการให้คำปรึกษาเรื่องสุขภาพต่างๆการดูแลร่างกายตัวคุณจะเชี่ยวชาญถนัดที่สำคัญคือสามารถพูดหรือว่าปรึกษาจริงๆเรื่องอื่นๆก็ปรึกษาได้นะครับเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองตัดสินใจแล้วแบบเด็ดขาด ฟันโชะนะ และบางครั้งอาจจะติดความแบบพูดตรงขวานผ่าซากไปบ้าง นะอันนี้เป็น energy ของเราที่เรามาดูกันว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับที่ถูกคุณดึงดูดเข้ามา ขอดูหน่อยสิ เขาเป็นใคร The Fool นะนี่ Nine of Cups นะNine of Pentacles นะแล้วก็ Hangman นะครับ ลักษณะของเขาคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่มีความแบบความเป็นเด็กนะเป็นความพลิ้วไหวนะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะ จะส่วนใหญ่จะเล่นตลกอยู่ในมุมของตัวเอง นะ เล่นอะไรสนุกสนุกในมุมของตัวเองแต่มีความเป็นเด็กบางครั้งอาจจะเก็บตัวชอบเล่นเกม นะชอบเล่นเกมคือเกมที่เป็นเกมกดนะไม่ใช่เกมแบบเกมความรักมาเล่นกับเราอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะจะเป็นเกมกดเกมอะไรเงี้ยหรือว่าสนใจพวกเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนาฬิกาข้อมืออะไรใหม่ๆนาฬิกาอะไรอย่างนี้เขาบอกเขาวัดความดันหัวใจอะไรได้ด้วยทันสมัยมากเลยนะ พี่เข้มก็เพิ่งรู้ว่ามันมีใช่ไหม มีอะไรอีกอะไอเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะชอบเรื่องพวกนี้ รวมไปถึงโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเนาะพวกนี้ก็เป็นเทคโนโลยีหมดเลยนะแล้วเครื่องเล่นเกมอะไรใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะชอบนะ นี่ energy ของเขา6ถ้วยไม่ใช่6ถ้วย9ถ้วยนะครับแล้วก็9เหรียญเนี่ยเขาจะชอบอยู่ในมุมของตัวเองอยู่ในมุมจัดบ้านจัดสวนจัดที่ดินที่นอนของตัวเองเนี่ยให้มัน ดูแล้วแบบมันน่านอนที่มันน่าอภิรมย์บางครั้งบ้านเขาอาจจะมีสวนอะไรเล็กๆอาจจะมีการตกแต่งอะไรเล็กๆนะเขาจะชอบอะไรพวกนี้ของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งคือเขาเป็นคนที่แบบ ติดอยู่ในโซนของตัวเองค่อนข้างเยอะมีความคิด mindset ที่แตกต่างจากคนอื่นๆทั่วไปด้วยเช่นกันเราเขามักจะเจอกันยังไงเจอกันอะไรยังไงที่ไหนนะขอดูหน่อยซิ มี Emperor นะครับมี4ถ้วยนะ มี1เหรียญแล้วก็1ถ้วยเป็นพลังงานใหม่ก็ได้หรือบางคนเนี่ยจะเจอกับ คนที่เป็นเจ้านายเจ้าคนนายคนเป็นเจ้านายเจ้าของงานของเราอะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะอาจจะมีการมาปรึกษากัน นะหรือว่าเป็นหัวหน้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าของฟิตเนสอะไรเงี้ยก็นับเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเขากับเราอาจจะมีเนื้องานอะไรที่แบบบังเอิญต้องคุยหรือว่าต้องปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นไปได้หรือว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าพลังงานเก่าๆมันยังไม่มีนะครับไพ่เลข1 2ใบยังคงบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับ พลังงานใหม่ด้วยเช่นกัน นะทีนี้เรามาดูว่าเขาจะออก action อะไรยังไงต่อไป ขอส่อง action ของเขาหน่อยสินะครับนะมี Judgment นะมี Seven of Swords นะ Five of Wands แล้วก็ Nine of Wands ครับ5ไม้กับ9ไม้ ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของ คนที่ จะแอบเข้ามาชอบแอบชอบแอบมองเรา แต่ว่า keyword ของไพ่7ดาบเนี่ยคือการแอบใช่ไหม เหมือนจะเข้ามาพูดเหมือนจะเข้ามาบอก แต่จะไม่ได้มาบอกตรงๆอ่ะจะมากระซิบจะมาแสดงภาษากาย หรือว่าจะแสดงท่าทีอะไรบางอย่างที่บ่งบอกถึงความชอบอ่ะความอยากเกี้ยวพาราสีอ่ะ นะจะเป็นการชวนคุยเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก่อนนะรวมไปถึงเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของอะไรก็ตามที่ สองคนอาจจะไม่ได้คิดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีบ้าง อาจจะมีการคุยกันแล้วก็มีการท้าทายในเชิงแบบ ความเชื่อบางอย่าง ท้าทายในหลักวิทยาศาสตร์บางอย่างนะ ก้าวไม้นะมีการทบทวนอะไร เดิมๆอาจจะคุยในเรื่องเก่าๆคุยในเรื่องของความเป็นเด็กก็เป็นได้ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอังคารของคุณเด่น ราศีสิงห์ของคุณเด่น ตัวของเขาดาวยูเรนัสเด่นดาวเนปจูนเด่น ตรงนี้มีอะไรบ้างที่เด่นนะครับระหว่างเราราศีตุลเด่นนะครับดาวจันทร์เด่นภพที่5ภพปุตตะนะ ภพปุตตะนะครับเด่นภพปุตตะคือความเป็นเด็กเนาะการเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเทคโนโลยีนวัตกรรมเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ เรามาดูไพ่ใต้กองกันนะครับใครถูกคุณดึงดูดเข้ามานะไพ่เนี่ยบ่งบอกถึง Six of Swords นะครับ เรามักจะเจอคนที่แบบเป็นที่พึ่งทางใจให้กับเราได้แล้วก็มักตัวเราเองเนี่ยก็จะเป็นที่พึ่งทางใจให้คนอื่นได้ด้วยเช่นกันคือมันไวเวอร์ซ่ากลับกันนะดังนั้นคนที่จะถูกคุณดึงดูดเข้ามาถามว่ามีไหมมีแน่ๆแต่อาจจะต้องคอยเวลานิดนึงนะแต่เขาจะเข้ามานะครับ นะแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงและที่สำคัญคือบาง หลายๆกองพี่เข้มเห็นว่ามันจะเป็นเรื่องของการแอบชอบเนาะเรื่องของการรอเวลาเรื่องของการค่อยๆออก action อะไรแบบนี้มากกว่าเข้ามาอย่างผลีผลามนะครับดังนั้นอย่าลืมเติมอะไรในความรักให้กันค่อยๆเติม นะค่อยๆเติมค่อยๆใส่ให้กันไปนะครับเดี๋ยวเรามา clean พลังงานกันนะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading ดังนั้นคำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือไม่ตรงเลยนะ ดังนั้น อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับพี่เข้มจะ clean พลังงานทิ้ง รับไปในสิ่งที่ดีๆเท่านั้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับนะ โอเค อย่าลืมติดตาม channel ของเรานะครับ Subscribe และแชร์ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะ support ช่องก็อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks กดสมัครสมาชิกช่อง นะมีการดูดวงส่วนตัวหลังไมค์นอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรกดสมัครสมาชิกช่องเข้ามาได้นะครับในการสมัครสมาชิกช่องเนี่ยมันมีในเรื่องของการทำงานกับตัวตนวัยเด็ก นะหรือว่าการค้นพบจิตเดิมแท้ถ้าใครรู้สึกว่าดวงซวยๆเจออะไรที่มันแบบซ้ำๆซากๆเจอความรักที่แบบมันล้มเหลวนะครับไปทำ แบบฝึกหัดในคลิปนั้นนะให้เสร็จ นะการเคลียร์กับพลังงานการเคลียร์กับแผลใจตั้งแต่ต้นชีวิตจนถึงณปัจจุบันนี้ที่เราฝังไว้ในจิตใต้สำนึกโดยที่เราไม่รู้ตัว นะคนสมัยนี้เนี่ยใช้คำว่าจิตใต้สำนึกกันผิดมากเลยนะ แกมันไม่มีจิตใต้สำนึกใครมันจะไม่มีจิตใต้สำนึกวะ ไม่มีจิตสำนึกหรือเปล่า <laughs> conscious กับ unconscious นี่มันคนละความหมายกันนะ จิตใต้สำนึกมันก็จะออกมาในรูปแบบของความฝันอย่างเงี้ยการทำอะไรแบบเผลอทำอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอย่างบางทีเราไม่อยากกัดเล็บอย่างเงี้ยแต่เราเผลอตัวก็เอาเล็บขึ้นมากัดอย่างเงี้ยอย่างเราอยากลดความอ้วนแต่พอรู้ตัวอีกทีนึงเราก็เอาไอ้มันฝรั่งมานั่งกินโดยที่เราไม่รู้ตัวไงเราวางมันฝรั่งไว้ใกล้ทีวีใช่ไหม เนี่ยคือการทำงานโดยจิตใต้สำนึกแล้วมันแอบขับเคลื่อนต้องใช้คำว่าแอบขับเคลื่อนชีวิตเราโดยที่เราไม่รู้ตัวดังนั้นถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าชีวิตซวยๆซ้ำซากดึงดูดแต่คนไม่ดีเข้ามา เราจะไม่โทษคนอื่นแกก็ไม่ดีแกนะต้องเปลี่ยน เรามาทำงานกับตัวเองเพื่อปรับจูนคลื่นชีวิตให้ดึงดูดสิ่งดีๆกันดีกว่านะครับทำงานกับตัวตนวัยเด็กตั้งแต่เริ่มชีวิตน่ะจนปัจจุบันนี้อะไรที่เป็นพลังงานลบที่เราเคยฝังไว้ในจิตใต้สำนึกอยู่ในพิมพ์เขียวเรามาคลีนออกกันนะครับ กดที่ นะสมัครสมาชิกช่องในห้องเวิร์กช็อปนะครับ เจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ